สวัสดีครับ เดี๋ยวมา demo นะตัวโปรเจกต์นะครับ ก็ตัวแอปนะจะเชื่อมต่อกับตัว Agent นะ ซึ่งตัว Agent ตัวนี้เราจะเปิดเป็น Service เอาไว้นะครับ แล้วก็ตัว Agent จะมี tool อยู่ 2 ตัวนะ ก็จะมีตัว Functional Tool ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวที่เป็น MCP Tool อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัว MCP Tool เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับตัว REST API หลังบ้านเนาะ ก็ใช้ตัว OpenAPI Spec เป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ส่วน Agent เองก็จะไปเรียกตัว OpenAI Model นะที่ฝั่ง OpenAI นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมา Start Service ทีละตัวแล้วกันเนาะ ตัวแรกนะ ตัวแรกนะครับ เราก็ Start ตัว OpenAPI มาก่อนนะครับ ตัวที่2นะเรา Start FastMCP ขึ้นมานะ เพื่อที่จะเป็น MCP Server เพื่อที่จะไปเรียกใช้ตัว Open API นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะจะเป็นตัว Agent นะครับ นะเพื่อที่จะรอรับ Request จากแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้ Start ตัวแอปนะครับ นะครับแอปก็รันแล้วเนาะแล้วเดี๋ยว เรามาดูที่ตัวแอปกันนะครับ อันนี้ตัวแอปมันจะเชื่อมต่อไปที่ Agent เนาะถ้าเกิดเราถามว่า hello นะครับ ตัวแอปจะเชื่อมต่อไปที่ Agent นะ แล้วตัว Agent ก็จะไปดูว่า เขาจะควรจะตอบว่าอะไรนะครับ ทีนี้ ในตัวโค้ดเนี่ยมันจะมี MCP server ตัวหนึ่งที่เป็น greeting agent นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า hi นะครับ my name is อนุชิตนะครับ ตรงเนี้ยเขาก็จะไปโยนไปที่ตัว MCP server เนาะเพื่อที่จะไป greeting เรามานะ greeting ว่า hello อนุชิตนะครับ อันเนี้ยคือจะไป call ตัว tool ในฝั่ง MCP server นะครับ ซึ่ง MCP server เนี่ยจะไปถามตัว API อีกทีหนึ่งเนาะ จริงๆมันเป็น mock up เนาะ เอาไว้สำหรับเป็น template สำหรับสร้างตัวแอปพลิเคชันนะครับ สมมติว่าผมบอกว่าผม ขอทอยลูกเต๋านะ roll four dice นะครับ อันนี้จะไปเรียกตัว internal tool นะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่อยู่ใน agent อยู่แล้วนะครับ เขาก็จะ random ตัวเลขมาให้ 4 อันเนาะ มีตัวเลขมีลูกเต๋า4ลูกนะ ก็ได้ตัวเลขมา 4 อันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจนะ ก็ติดตาม Live ก็ได้นะสำหรับคนที่อยากได้source code นะ ก็ไปดาวน์โหลดโค้ดได้นะที่ Ko-Fi นะครับ นะดาวน์โหลดโค้ดที่ Ko-Fi นะครับสำหรับคนที่มีหนังสืออยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ Pydantic นะ FastAPI แล้วก็ FastMCP นะ แล้วก็ Pydantic AI นะครับ แล้วก็ Mermaid นะ ไปดูตามหน้าพวกนี้ได้นะครับ ไปดูมาก่อนล่วงหน้าได้นะสำหรับคนที่อยากได้โค้ดนะ ก็ไปดาวน์โหลดโค้ดได้นะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อหนังสือก็ซื้อหนังสือได้นะ